ห,มหม iscilla, อมนะเน่ยหอมมะกอกอ้อมมาเนี้น้ำอัดเจาะอันนี้เขาเรียกว่าหอมน้ำไหลขึ้นมาหนึ่งเรียกว่าแกงต้มน้ำก็ไหลขึ้นมาอีกต้มสบายดีพี่น้องอยู่กับช่องยูเทปกับสาวลาวทำงานยุ่งง่ายตามสไตล์สาวลาวอันใจบัวเฮานะพี่น้องถ้าพี่ว่าชีอมใช้หนังมหนบ่ ได้หนังมาละมันไม่นหนังเค็มเลยนีห่หนังสดหนังงัวสดเนาะอันนี้คุนต้มมาเรียบร้อยเห็นปะก็จะบนเหนียวทอาหนังเค็มมากระไลายนึงเราก็จะมาอ้อม้ะบะนี้นะอ้อมคล้ายๆอ้อมบดน,นี่แหละเราก็เคยเฮ็ดไปแล้วเนาะอ้อมจะมากอกไงกอกสุกพอดีมันจะหอมหนัวต้มรวยๆมาหั่นหนังก่อนเสียงไปใสบ่บด เสียงแหบไปละเสียงหายตลอดเลยสวงนี้นี่นุ่มแทนังบนน่เหนียวว้าเสรษดายเลยวงหนีดง,ดง พี่น้องคนก็ใช้มาตำเขาเบือตำเนี่ยก้อนเนาะเนี่ยเอาจรงใช่ไหแกงอมมาเดียวแกงแล้วได้ไหม เบื่อค่ะก็าม้ามา่งหนึ่งได้อยู่ตรเนาะเข้าไม่ลืมอันหนึ่งเขาเลยลืมเอาเขาเบือไว้เ <c oughs> อ้าเสียงแหบเสียงแหงปวดแท้โอ้โอน้ำตวงหลวงเดี๋ยวกอนได้ยู้นะเดี๋ เข้าใหม่มากประเจียวก็ได้ล้ว ยานางเก็นน้ำยานางก็งาางกเก็บจุน้นเออดีหลายเดี๋ยว,ยยวน้ำใส่บัวเช่ออกมาอีก อ,อ่อมเบียร์ยานาะนู่นพูนอนหนาวนอนแบบบทะทบสทานเลยมาใส่ประเด็ดปรุงสูตรไข่ก็สูตรไข่ไอ้มักแบบไหนก็ปรุงกนทั้นละ ม <im <im e ักเค็มมักจางมักเผ็ดมักนัวปุุมไปวันกินคูดกันนะคนทั้งเอารสดีรสใส่แต่รสเย้ด้วยรสบุรีบสใสด้วปุุงอร่อยนัวหอมกะทิใส่ใส่บัวถ้าพี่อนต้องการให้เพื่อนนั้นเปื่อยเนี่ยจังน้อยเนาะเหาก็ทิใส่แบบว่าต้มนุ่นนี่ ล้างเลยด้วยสายบัวล้างแล้วใช้ผินอ้อมแบบเคลื่อ,อน,นบ่อนนะนะพี่น้องคือบอนหวานประมาณนี้แหละถ้วยหนึ่งพออ้อมลายบก็แ่บหัวซิงไข่แล้วก็หนังหนังควยตู้หนังควยต,วยตู้ให้เอิ้นคือกันไหม ถ้าควายเถอกระเอิญควายตูใส่มะกอกมาล้างก่อนมาใส่มะกอกบีบใส่แบบนี้เลยนะมะกอกสุกใส่สองหน่วยนี่บวชุมแห้งโอ๊ยในพลุดหนี ทำยำพันซุ่มแห่งกระตจงใส่อีกพยายามคอนดอูนบ้างพราติ๊กคนมอ พ,พักนางตู้ด้อพี่น้องใส่ผักนางตู้ หอมคช่นหมหอมมะเกอ่อมออมอันนี้น้ำอัดเจาะอันนี้เขาเรียกว่าหอมน้ำไหลขึ้นมาหนึ่งเรียกว่าแกงต้มน้ำกัหลายขึ้นมาอีกต้มคนตลอดไป้องเลยขอบือติดก้นหม้อเดี๋ยวจะง่ายก่อนนะเดี๋ยวให้อันโอ้มันไ่กระเจาหนักใ่ไหให้อันใจบัวเพื่อนอันมีความเปื่อยใจง่ายก่อน ตุนเนี่ยเอาเข้าวจำนะมัอมใส่พรานนังตะนะงู่มนบ่ม,มีน้ำข้าวจำอย่างเดียวโอ้ยเม็ดเมียงมันเมนูนี้กะหอมมะกอกสุดยอดเลยสมรวยลวยจากน้อยเสียหนังงัวใสส่บัวไม่เยาว,ว์าเลยเมนูนี้ ซิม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 เต็มจนอืมนี่นกโปแถมก้อยคาราบาลแซ่บครับพี่น้องเศรษมะกอกดสองเงินพอดีแซ่บบะส้มแห้งพอดีมาพร้อมเสิร์ฟ มาพี่น้องแล้วเลยอ้อมหนังงัวใส่ใสายบัวัน,นี่หนังงัวเน้นๆเลยสมไปด้วยแสีบๆใส่สสพี่น้องมาเด้อมาเดินมาเด้อออกอากาศทวนๆมาเดินพี่น้องอหนังทูดเอ้ยม่อมันมือเป็นหนังอัดเพน <laughs> จักเว้าอีกอย่าง รงภาพยนต์นะนะหนังสุดบนเป็นหนังเข้มบนจมเรียบร้อยบนเหนียวหนังสุดจะหมักก็จะบนเหนียวอ้าแมวตีกันละแซลมาพี่น้องแ่บจมไป้วยแ่บคักอืมไม่รู้นเลยอืม มะเราจะํำกันเราไม่ขอตลเราไปก่อนนะพอพอก็ไม่คิดหน้าสบายดี